แบบนี้เรียกกับที่ว่ากันไว้นั่นผู้ขึ้นทั้งสูงนั่นหวานเจี๊ยบ เส้นบางๆนะครับด้านบนเส้นบางๆไล่ขวาง
มาแล้วมาแล้ว
เหนือขาวก้อนใหญ่ประมาณ8 วา องลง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  บัตรเด็ดครับเอเนส จากบ้านโคกพ่อรัตนบุรี110ผ่านไปแจ้งนะครับขาวก้อนใหญ่ๆขาวแจ้งๆใสๆประมาณ3-4 วาทุกวินะครับ
โอ้ยมาแล้วเรียงรายกันมากมายเลย
ทีมงานให้ทุกวิ เกิดตัวของเขาใสไป
ท่านผู้ชมดูสิสวยงามทีเดียว
ขาวเท้า150ไปโยกไปโยกไปยับ ลดระดับลงมาเรื่อยๆ เริ่มกระทบแล้วตามลงมา ลองครับ173จำนวนที่3นะครับ ธงเขียวโบกสะบัด พร้อมกับทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อย ชนวนที่3ของเขา พี่น้องขยับขยายออกนิดนึง หลุดว่าสีเขาหรือบ่เขาชนวนที่3แล้ว ตะวันเที่ยง จะเป็นของดีราคาถูกบ่
ต่อไปก็จะเป็น
ปาโชลีลาข้อสวยงาม
คิวต่อไป
สุดยอดของพ่อ ตะวันเที่ยงโอ้ยพ่อพ่อปานกันกับบังไฟพ่อไม่รู้ เลขกำกับกันตัวไหนละเทียบ8 ทิศบ่ โอ้ยแต่ว่าเอาหัวลุ่งกับสีหอดมาได้8 ทิศนี่ <laughs> ตาพี่ไก่ตาน้อง นับเบิ่งกันไป
นำไปแล้วผู้ชมไปเข้าฐานแล้วสองบ้าง
หัวไหล หัวไหลหัวโลกโยกซาซา
สุดยอดเลยคึกคักมากเลย โอ้คึกคักมากเลย ผู้ชมก็เยอะเลย
บ้านไป 90พอดี นะครับ เป็นทีมงานสามเทพ
บังที่กำลังที่ขึ้นก็คือข้อมูลทีมงานสามเทพนะครับ
กำลังเอาขึ้นฐานท่านผู้ชม
ที่จุดก่อนนะครับ เพื่อนเอาคือครับเพื่อเป็นที่ว่าเฮาผมจะลำดับเป็นคนตื่นนะครับเป็นมารายงานโต้ก่อนก็ต้องเป็นจุดก่อน นะครับเอาที่ขึ้นภูนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
หิว นี่ละบั้งไฟโบราณจูเนียร์ เป็นตาหักเป็นตาแพ้เรื่อง
ทีมงานหางเครื่องเพิ่นความ
ความไว
ครับผม
ในการลองหางแต่งหางบั้งไฟ
นะครับเวลามีกิจกรรมยังกับเสียน้องของเฮานี่จะโต้เพิ่นมาบ่พุ่นล่ะ คนบ่ไปสิปรากฏโต้ปานไหนนะครับเสียน้องคน นะครับเสียใจดี
นั่น3-4 คนนั่นเป็นท่ามันโลด
ทีมงานก็มีแต่น้องๆเยาวชนนะครับช่วยกัน
แล้วมันที่จัดให้บั้งไฟโบกปิดหัว
นำบั้งไฟมาสู่ฐานนะครับน่ารักจริงๆเลย
นะครับในรูปแบบบั้งไฟโบราณ บั้งไฟโหวตติดลูกจุดชนวนละหัวครับ สีสันบรรยากาศ สามเทพบั้งไฟโบราณหรือโบราณสามเทพบั้งไฟแสน
กำลังรายงานโต้อยู่น้องจันทร์คุณพินิจนะครับพี่น้องคุณในถึงแค่สองบังนะครับก็ต้องถึงสามต้อง ยังพอมีเวลาอยู่ นะครับ
มีแต่น้องๆรุ่นจิ๋วมา
เอาถึงสองบังก่อนบังถึงสองอันแล้วครับ
เป็นทีมงานของบั้งไฟนะครับ
ถึงสองอันแล้ว
สืบสานวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง
เดี๋ยวจะเวลาถึงสามกับพี่น้อง30 นาทีครับผมยังไงถึงสาม ท่านกันแล้วพอท่านกันแล้วนะครับ ตอนเดียววันไหนประกาศไปแล้ว เลยเวลานะครับเอาจุดแค่ชนวนเดียว
ถึง 17:30 น.
บอเขาที่ว่าตัดสินนะครับตัดสินกันเลย นะครับ
ครับเน้นๆนะครับขออนุญาตนะครับรีบเน้น
ชนวนเดียว
รอบๆผู้ชมก็เยอะทีเดียวหนาแน่นมากเลย
นั่นเพื่อเวลาให้ผู้มาทีหลังนำนะครับรีบเน้น
ด้านซ้ายจะสีชมพูด้านขวาจะสีน้ำเงินท่านผู้ชมดูสีสันกับบั้งไฟ
เวลาบอกเกินบางละ15 นาทีนะครับในการตกแต่งหาง
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะได้ชมว่า
เทพบุตรพญาเล ตามเจ้าหน้าที่ตามเทพแจ้งมานะครับ
ระหว่างสองบั้งนี้ อันไหนจะพุ่งไปสูงที่สุดแล้วก็ตกช้าที่สุดก็มาลุ้นกันต่อไป
จุดบังทางทิศเหนือก่อนนะครับจุดบังทางทิศเหนือ
ถือ
บั้งไฟนะ แต่ลงมาจะเอาขึ้นที่ละสอง
อยากให้จุดกันทุกบังนะครับ บังไฟประมาณ36บังนะครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยทีมงานของบั้งไฟ
เรียบร้อยแล้วนะครับการตกแต่งบนฐานเรียบร้อยแล้ว ผลงานจากเทพบุตรพญาเล มาในนามบ้านหนองผือ คนสุดท้ายก้าวถอยหลังลงจากฐานกราบไหว้แม่นางน้อยธรณีเจ้าที่เจ้าทางไม่มีลูกหลานทีมงานนำบั้งไฟของมารวมประเภทนี้ ห้อยขึ้นสูงสูง ห้อยลงซาซาทำเวลาทำคะแนนได้เยอะๆลูกถือ เทพบุตรพญาเล ควันมุดเข้าไปในท้องบังมาเบิ่งกันลุ้นกัน ไปลงไป สถานที่ต้องยกให้ แหลมโอ้ยดินขึ้นจำฟ้าไหลจำดินที่ 22คนเอามัน สามเทพ ทำการจุดจนวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำการจุดจนวนเป็นที่เรียบร้อย บังมุดเข้าไปในท้องบังไปลงไป ไปไปไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด สะบัดเล็กน้อย ไปได้
มาแล้วท่านผู้ชม
ไปได้
ที่อยู่ไทยไปก็กำลังหามบั้งไฟเข้าไปในฐาน
โผล่มาแล้ว เป็นเมนทุกอย่าง
มาแล้วท่านผู้ชมอีกบ้างตามไป
ลากให้เบาเด้อไหลลากให้เบา โยกไว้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  หัวบังเยียบเปิดเรียบร้อย ดีดี อย่าดันตัวเองนั่นละนั่นละ หา หาความเบาหาความเบาให้เจ้าของ แกนี่เบาแล้วหาตูเต็มท่าดี นี่ครับ เดี๋ยวครับแกระดับลงมาเบาๆแต่ตาคนเฒ่าก็เห็นนะครับบังไว้บางนี่เพราะว่ามันไปบ่ไกล
โอเคผู้ชม คึกคักมากมายเลยเหลือเกินสนุกสนานคึกคืน
เบา เบาเนี่ย
นี่แหละการประเพณีการจุดบั้งไฟก็จะเป็นสีสัน
อีสานหางนี่เบาแห้งไหลเสียว
โอ้ในกองเชียร์ผู้ชม
เสียวเนี่ย 120 เข้าไป นะ135 135ชนะที่เราบ้าง หลายเดียว พี่น้องครับบั้งไฟกำลังขึ้นสู่ฐานจุดเป็นของหมู่2นะครับบ้านเบิด